ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูข้าวก็จะมาสอนเกี่ยวกับคำศัพท์ในบทเรียนเรื่อง几点下课นะคะ几点下课แปลว่าอะไร几点ก็คือกี่โมงนะคะ下课แปลว่าเลิกเรียนค่ะสำหรับบทเรียนนี้จะมีคำศัพท์เรื่องอะไรบ้างมาดูกันเลยมีทั้งหมด สิบสาม คำนะคะ คำแรกนะคะ พูดตามคุณครูนะคะ 上课上课 อ่าแปลว่าเข้าเรียนนะคะ คำต่อไป เล เล แปลว่าแล้วนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า 上课了上课了ค่ะ แปลว่าเข้าเรียนแล้วนะคะ คำต่อไปคำว่า 吃饭吃饭อ่า 吃饭แปลว่ากินข้าวนะคะ เรามาดูการใช้คำว่ากินข้าวในช่วงเวลาต่างๆนะคะ กินข้าวเช้าเราใช้คำว่า 吃早饭吃早饭อ่ากินข้าวเที่ยงนะคะก็คือ 吃午饭吃午饭อ่าส่วนกินข้าวเย็นนะคะก็คือ 吃晚饭吃晚饭อ่าคำต่อไปเรามาดูเลยคำว่าอะไรอ่าคำว่า下课下课下课แปลว่าเลิกเรียนนะคะเลิกเรียนคำต่อไปคำว่ากายเลกายเลแปลว่าถึงเวลาแล้วค่ะเราจะใช้คำกริยาเติมลงไปตรงกลางนะคะระหว่างคำว่ากายจุดจุดจุดเลตรงคำว่าจุดจุดจุดนั้นนะคะเราจะเติมคำกริยาลงไปอย่างเช่นคำว่ากายช่างเคอเลกายช่างเคอเลก็คือแปลว่าถึงเวลาเข้าเรียนแล้วนะคะคำต่อไปเรามาดูกันเลยคำว่าฉีฉวงฉีฉวงพูดตามคุณครูนะคะฉีฉวงฉีฉวงแปลว่าตื่นนอนนะคะเรามาดูคำต่อไป อ่ะคำต่อไปพูดตามเลยเทียนอ่ะเทียนอ่ะเทียนอ่ะก็คือโอ้โหนะคะก็คือการแสดงการตกใจนะคะคำต่อไปนะคะโจมั่วโจมั่วอ่าโจมั่วก็คือคำว่าสุดสัปดาห์นะคะก็คือวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะอ่าคำต่อไปนะคะหุยเจียหุยเจียอ่าหุยก็คือกลับนะคะเจียก็คือบ้านหุยเจียก็คือกลับบ้านนะคะอ่าคำต่อไปคำว่าอะไรเอ่ยอ่าคำว่าเสียเสียเสียแปลว่าเขียนนะคะเสียแปลว่าเขียนอ่าคำต่อไป作业作业อ่า作业แปลว่าการบ้านนะคะถ้าเกิดว่าเราจะพูดคำว่าเขียนการบ้านเราจะพูดว่าเสีย作业พูดตามเสีย作业อีกรอบนึงเสีย作业ก็คือเขียนการบ้านหรือทำการบ้านนั่นเองนะคะอ่าคำต่อไปคำว่าสีเจ้าสีเจ้าสีเจ้าแปลว่าอาบน้ำนะคะใช้ได้ทั้งอาบน้ำฝักบัวแล้วก็อาบน้ำในอ่างนะคะคำต่อไปคำว่าช่วยเจียวช่วยเจียวอ่าช่วยเจียวแปลว่านอนหลับนะคะพูดอีกครั้งหนึ่งช่วยเจียวอ่าสำหรับคำศัพท์ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะคุณครูข้าวก็ขอฝากให้นักเรียนนะคะกลับไปทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับบทเรียนเรื่อง几点下课นะคะเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกออกเสียงคำศัพท์ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากนักเรียนกดติดตามช่องครู Kaozuaii นะคะแล้วก็เปิดดูคลิปต่างๆเกี่ยวกับภาษาจีนได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นการติดตามคลิปในครั้งต่อๆไปความรู้ภาษาจีนของครูข้าวมีอะไรบ้างนะคะก็ติดตามได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ